สวัสดีค่ะแม่ปูสะใภ้ฝรั่งเศสชนบทครับเพื่อนๆจ๋า วันนี้ชวนเพื่อนๆมากินข้าวกันนะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวจะต้องรีบออกไปทำงานนะจ๊ะก็เลยทำกับข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ จะมีเรื่องจะมาคุยกับเพื่อนๆน้ำนะคะก็เลยเอา เรื่องการทานอาหารมาอ้างหน้านี่แหละค่ะหาเรื่องคุยเนาะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวมีเรื่องจะมาเล่าสู่กันฟังจ้ะ อันนี้เป็นขั่วเนื้อจ้ะเพื่อนๆจ๋าขั่วเนื้อใส่หน่อไม้ดองเนาะพริกแห้งค่ะพริกแกงเนาะ แล้วอันนี้เป็นผัก pissenlit นะคะภาษาฝรั่งเศสค่ะ หรือคนไทยในต่างแดนเรียกว่าผักฟันสิงโตนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ ขาวๆอวบๆเนาะ พอดีเพื่อนบ้านเขาปลูกนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเขาปลูกทุกปีนั่นแหละจ้ะช่วงนี้ถ้าปูไม่ได้ทำงานแบบว่า ข้างนอกนะคะไม่ได้ทำงานประจำนะคะก็ต้องไปทำกับเขานะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าไปช่วยเขาล้างผักเนาะ ล้างผักฟันสิงโตนี่แหละค่ะเพื่อนๆจ๋าก็อยากจะบอกว่า เขาปลูก ตาม บ้านแบบนี้นะคะอร่อยกว่าในห้างค่ะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่า ในห้างเวลาเขาเอามาขายเขาจะเก็บต้นยาวๆนะคะ สีขาวเหมือนกันค่ะแต่ว่าต้นยาวๆเนาะแต่ปูว่า ยาวไปไม่กรอบนะคะเพื่อนจ๋าอันนี้เขาเขาเก็บแบบว่า ไม่ยาวมากค่ะอันนี้ก็ถือว่ายาวนะคะแต่จริงๆเขาจะเก็บประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋ารสชาติจะกรอบกรุบอร่อยมากค่ะเพื่อนๆจ๋า ชอบกินค่ะเขาขายโลละสิบยูโรค่ะ เอ่อในห้างก็ประมาณสิบยูโรสิบสองยูโรค่ะเพื่อนๆจ๋า อันนี้ซื้อมาหลายวันแล้วเนาะก็ค่อนข้างจะไม่สวยมากเท่าไหร่ ที่เขาขาวแบบนี้ก็เพราะว่า เขาใช้ผ้ายางสีดำคลุมนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าก็เลยออกมาขาวแบบนี้เนาะ แต่ถ้าเขาขายสองอย่างค่ะสีขาวกับสีเขียวเนาะสีเขียวก็คือ ก่อนที่จะเก็บนะจ๊ะ ก่อนที่จะไปตัดนะจ๊ะเขาจะเปิดผ้ายางออกประมาณ วันหรือสองวันปูไม่แน่ใจนะจ๊ะให้เขาเขียวนะให้เขาเจอแสงแดดค่ะแล้วเขาก็จะเขียวเนาะ มาขออนุญาตกินก่อนนะคะเพื่อนจ๋า เดี๋ยว ต้องรีบไปทำงานจ้ะ ก็เลยทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆค่ะมาเล่าสู่กันฟังเนาะ ผัก pissenlit จ้ะฟันสิงโตจ้ะ ขวาเนื้อใส่หน่อไม้ดองแซ่บๆค่ะเพื่อนๆจ้ะ มีเรื่องจะมาเล่า แม่ปูโดนเทจ้ะ โดนเทเรื่อง โดนเทเรื่องเรียนขับรถจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ทำไมถึงบอกว่าโดนเท อย่างที่เพื่อนๆรู้ๆกันอยู่นะจ๊ะคลิปก่อนๆเนาะปูเล่าให้ฟังว่า ตอนเนี้ยปูเรียนใบขับขี่อยู่จ้ะเพื่อนๆจ๋า แล้วทีนี้พอปูได้ทำงานนะคะช่วงเที่ยงถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะจ๊ะ ปูก็เลยเปลี่ยนเวลาเรียนมาเป็นช่วงเช้าแต่ช่วงเช้าคุณ เอ่อเจ้าของบริษัทบอกว่าช่วงเช้าส่วนมากจะเต็มนะจ๊ะแต่เขาจะดูให้เนาะ ทีนี้ก่อนที่เขาจะดูให้ สองอาทิตย์แรกไม่มีคิวจ้ะ พออาทิตย์ที่สามสี่ห้าเขาให้คิวเรามาเนาะ ขับประมาณสิบโมง จนถึงสิบโมงสี่สิบห้านาทีค่ะแล้วก็ให้เขาไปส่งที่ทำงานเนาะเพราะว่าเราทำงานเที่ยงนะจ๊ะ ไปส่งก่อนเวลาสิบห้านาทีจ้ะ ก็คือเขียนคิวไว้เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า พอถึงอาทิตย์สองอาทิตย์ไม่ได้เรียนพออาทิตย์ที่สามปูก็ไปยืนรอหน้าบ้านค่ะเพราะว่า ต้องให้เขามารับหน้าบ้านเนาะที่โดมิซิลหมายถึงมารับที่บ้านนะจ๊ะ ปูก็ยืนรอหน้าบ้านหนึ่งชั่วโมงไม่มีครูมาจ้ะเพื่อนๆจ๋า ปูก็เลยโทรไปที่บริษัท ขับรถ ปรากฏว่าไม่มีคนรับจ้ะ ทีนี้ พอไม่มีคนรับปูก็คิดว่าอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยว่ากันใหม่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยว่ากันใหม่ พออาทิตย์หน้าปูเรียนวันพุธ ปูก็เลยโทรไปบริษัท วันวันอังคารค่ะเพื่อนๆจ๋า มีคนรับสายแล้วบอกว่า อ่าเรายกเลิกนะคะ อ่ะยกเลิกไม่ว่ากันเอาไว้อาทิตย์หน้า พออาทิตย์หน้าอีกปูรู้สึกว่าจะเรียนวันจำไม่ได้นะคะวันอังคารหรือยังไงนี่แหละค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้ววันจันทร์ปูก็โทรไป confirm อีกกลัวกลัวพลาดเนาะ พอวันจันทร์ปูโทรไปเขาบอกว่าอ่ะเดี๋ยวค่อยเข้ามาคุยกันนะมาดาม <laughs> สรุปคือ สามสี่ห้าอาทิตย์ปูไม่ได้เรียนขับรถ เขาก็เลยนัดว่าเออเดี๋ยววันจันทร์หมายถึงอาทิตย์หน้าวันจันทร์เข้ามาคุยกัน พอวันจันทร์ปุ๊บเป็นวันหยุดของปูเนาะปูก็ ไปหาเขาที่โรงเรียนนะคะในอำเภอนั่นแหละค่ะ ปรากฏว่า เจ้าของบริษัทเกษียณค่ะเพื่อนๆจ๋า หกสิบ ปีค่ะเขาเกษียณค่ะเขาปิดบริษัทค่ะเพื่อนๆจ๋า บอกว่าฉันเกษียณแล้วฉันต้องปิดบริษัท คุณผู้ชมค่ะดิฉันยังเรียนไม่จบเลยค่ะแล้วไม่ใช่ดิฉันคนเดียวนะคะหลายคนด้วยค่ะ ยังเรียนไม่จบเลยค่ะปล่อยกันทิ้งกลางทางซะอย่างนั้นล่ะค่ะ เราก็เลยว่า เอ้าทำไมทำอย่างนี้ล่ะ เอาพอดีฉันเกษียณน่ะแล้วไม่แจ้งเราสักคำค่ะเพื่อนๆจ๋า โดนลอยแพจ้ะ นักเรียนท่านอื่นก็โดนลอยแพเหมือนกันจ้ะที่ยังไม่จบเนาะ แล้วก็ต้องไปหาโรงเรียนใหม่ค่ะเขาก็แนะนำว่าเออเธอไปโรงเรียนนี้นะ พอดีฉันปิดตัวลง เราก็ไม่อยากว่าอะไรเขามากมายเนาะจิตสำนึกคนเนาะเราก็เลย ถ้าว่าเขาก็จะไม่ให้เอกสารมาค่ะเขาก็เลยพิมพ์พิมพ์เอกสาร มาหนึ่งฉบับแล้วให้เราไปโรงเรียนใหม่จ้ะเพื่อนๆจ๋า เศร้า แล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ปูก็ไปโรงเรียนใหม่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ไปลงทะเบียนเข้าอีก เกือบสามร้อยยูโรค่ะ ไม่ใช่เงินน้อยๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าสำหรับคนทำงานเนาะ สามร้อยยูโรคูณสามสิบเจ็ดค่ะเพื่อนๆจ๋า สรุปคือเราลงทะเบียนเข้าโรงเรียนเก่าเรายังไม่ได้ใบขับขี่เลยค่ะ ถีบเราทิ้งซะงั้นนะคะเพื่อนๆจ๋า ขออภัยนะคะ ทีนี้ไปลงทะเบียนที่ใหม่ สองร้อยหกสิบเก้ายูโรค่ะ ค่าขับชั่วโมงละสี่สิบหกยูโรค่ะเพื่อนๆจ๋า นั่นแหละค่ะ ก็คงจะต้องไป เริ่มต้นใหม่แต่เขาคงจะดูอาการเราว่าเราขับดีแค่ไหนนะคะแล้วเขาก็จะให้ชั่วโมงมาค่ะเพื่อนๆจ๋า สรุปก็คือยืดเยื้อค่ะเพื่อนๆจ๋าน้อยมากเล่าสู่กันฟังค่ะ แบบนี้ก็มีเนาะ ค่าเรียนก็แพงๆ ไม่เห็นใจเราเลยอะค่ะเพื่อนๆจ๋า สงสารคนจ่ายตังค่ะเพื่อนจ๋า แต่ปูว่า ปูจะจ่ายเองค่ะเพื่อนจ๋า สงสารสามีเนาะ ไหนก็จะขับชั่วโมงละสี่สิบหกยูโรอีกค่ะเพื่อนจ๋า แล้วปูขับกับเขามา สี่สิบชั่วโมงแล้วนะคะเพื่อนจ๋า ถือว่าเยอะอยู่นะคะ บัตรไดเทเขาก็คงจะดองไว้กินเวลาเรานะคะพอถึงเวลาปิดตัวลงก็ถีบหัวเราส่งอย่างนั้น อร่อย ผักฟันสิงโตค่ะ ชอบชอบกินค่ะเพื่อนๆจ๋า ไปทำงานกับเขา ช่วงนี้นะคะ ที่เขาเป็นช่วงที่เขาเก็บเอามาขายจ้ะเพื่อนๆจ๋า ไม่นานค่ะ ประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆจ้ะ เหนียว เหนียวเนื้อ ชอบกินค่ะ ชอบกินหน่อไม้ดองค่ะ ชอบกินเนื้อจากขั่วแบบเนี้ยแซ่บๆจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ผักฟันสิงโตนี่ปูบ่เคยซื้อในห้างกินจักทีนะจ๊ะเพื่อนจ๋า รู้สึกว่าเขาเก็บมาขายยาวโพดนะจ๊ะ บ่ค่อยกรอบนะจ๊ะ แต่นี่กรอบค่ะ กรอบกรุบกรุบเลยขมน้อยจ้ะเพื่อนจ๋า ไม่ขมเลยสีขาวจ้ะ แต่สีเขียวขมปะแล่มปะแล่มจ้ะ พริกน้ำปลาจ้ะ เพื่อนๆจ๋าปุกว่าคลิปยาวเนาะขออนุญาตทานต่อก่อนจ้ะยังไงขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ เพื่อนใหม่อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเดี๋ยวหลังสามวันไปแล้วนะคะจะ ตามกลับให้ค่ะเพื่อนๆจ๋า ยังไงคลิปนี้ลาไปแล้วจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้า